สุดปัง วอลเลย์บอลชายทุบอินโดนีเซียเข้ารอบต่อไป สวัสดีครับ แฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยแข่งขัน AVC Challenge ครับ รอบ 6 ทีมสุดท้าย จบไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เจอคู่ปรับตลอดกาลอย่างทีมชาติอินโดนีเซีย นัดนี้ทั้งคู่เล่นกันแบบสุดมันเล่นไป 5 เซตลุ้นกันทั้งสองชาติเลยนะครับ กว่าไทยจะเอาชนะนั้นต้องโชว์ฟอร์มสุดยอด กว่าจะเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปได้ 3-2 เซต 25-21 25-27 20-25 25-16 แล้วก็เซตสุดท้าย 15-12 นะครับ ไทยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเจอกับเวียดนามคู่ปรับอีกชาติหนึ่งนะครับ เกมที่ไทยเจอกับอินโดนีเซียนัดนี้ ไทยนั้นก็เล่นได้ดีมากนะครับ ตลอดทั้งเกมเล่นกันมีระบบมาก แม้ไทยนั้นจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างในเซต 2 กับเซต 3 ที่เราตามหลังอินโดนีเซียไป 2-1 เซต แต่พอเซตหลังๆ เซต 4 เซต 5 นั้น ทีมไทยพลิกสถานการณ์เอาชนะอินโดนีเซียไปได้ นัดนี้ไทยโชว์ฟอร์มได้ดีมากเลยนะครับ เป็นอีกนัดหนึ่งที่เล่นดีในรายการนี้เลย โดยไทยชนะเหนืออินโดนีเซีย ไทยนั้นก็ต้องเผชิญหน้ากับเวียดนามรอบรองชนะเลิศ แข่งวันพรุ่งนี้เวลา 14 นาฬิกาตรงนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในการชนะและเข้ารอบชิงให้ได้นะครับ หลังจากจบแมตช์ไทยกับอินโดนีเซียในนัดนี้ทำให้มีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามมีความสนใจอยู่ไม่น้อยเลย เพราะรอบรองชนะเลิศนั้นไทยก็ต้องเจอเวียดนาม เราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลย การเล่นกับไทยนั้นมันสดใสสำหรับเวียดนามมาก คอมเมนต์ของท่านต่อมาได้บอกว่า ทีมเวียดนามสู้ไปด้วยกันเพื่อรอบชิงชนะเลิศอันสดใส คอมเมนต์นี้สุดมั่นใจว่าเวียดนามจะเอาชนะไปได้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลย มันเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งสำหรับเวียดนามที่จะเอาชนะไทยได้ง่ายๆ คอมเมนต์ท่านนี้ตั้งคำถามกับทีมชาติไทยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมา ไทยนั้นมีผู้เล่นใหม่หรือเปล่า หรือว่าอินโดนีเซียเพิ่งหัดเล่น คอมเมนต์ท่านนี้ชมไทยนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลย ไทยนั้นเล่นได้ดีมาก อินโดนีเซียนั้นมั่นใจเกินไป ยินดีด้วยกับทีมชาติไทยจากเวียดนาม แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกับด้านบนตอบว่า ทีมอินโดนีเซียก็เล่นได้ดีเช่นกัน คอมเมนต์ของท่านต่อไปได้บอกว่า ไทยทำภารกิจเสร็จสิ้นในวันนี้ ส่วนเส้นทางสู่รอบรองชนะเลิศที่เจอกับเวียดนาม ขอให้โชคดีในการแข่งขัน คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ยินดีด้วยกับทีมไทยแลนด์จากเวียดนาม คอมเมนต์นี้ชมไทยนะครับ คอมเมนต์คนต่อไป ปลดล็อกแล้วเก่งมากทีมชาติไทย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อมาได้บอกว่า ใช่แล้วนั่นทีมชาติไทย ยินดีด้วยนะทีมชาติไทยรักจากเวียดนาม คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลย บางทีนะมันอาจจะเหมือนสถานการณ์วอลเลย์บอลหญิงมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ของคนต่อไปเลย มีหวังที่เวียดนามจะได้กินหม้อไฟไทยอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ของท่านต่อไปได้กล่าวว่า ช็อกเลยที่ไทยชนะอินโดนีเซีย คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลย บางทีเวียดนามนั้นอาจจะเอาชนะไทยได้ง่ายๆ คอมเมนต์ท่านนี้สุดมั่นใจว่าจะเอาชนะไทยได้ง่ายๆเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อไป ฮ่าฮ่า เวียดนามได้เปรียบมาก นัดเจอไทยยังแจ่มกว่าเจออินโดนีเซียอีก คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่อมาเลย หายากนะเนี่ยที่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามจะเชียร์ทีมไทยมากขนาดนี้ ไม่คุ้นเคยเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาได้กล่าวว่า เราจะแก้แค้นหรือเราจะเพิ่มศัตรูกันเนี่ย คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า ไทยลากกับอินโดนีเซียมาตั้ง 5 เซต ไทยนั้นคงเหนื่อยแน่เมื่อเจอกับเวียดนาม คอมเมนต์ท่านนี้เปรียบเทียบไทยกับเวียดนามนะครับ คอมเมนต์คนต่อไป ไทยทำผลงานได้ดี ส่วนเวียดนามนั้นดูเหมือนจะเคี่ยวเอามาก คอมเมนต์ของคนต่อไปได้บอกว่า อย่าเสียเวลาเชียร์ไทยเลย หากเวียดนามเอาชนะทีมชาติไทยได้ เราจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ เราพอเจอไทยทีไรจิตตกทุกที หวังว่าเวียดนามจะผ่านไปได้นะ แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบด้านบนว่า ไทยเพิ่งจะเอาชนะ 3-2 เซต แต่เวียดนามจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลถัดไปเลย ทีมไทยกินอินโดนีเซียไปนิ่มๆ คอมเมนต์ของท่านต่อมาได้บอกว่า พรุ่งนี้เวียดนามจะยัดความพ่ายแพ้ให้กับไทยเอง แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบแบบเห็นด้วยกับด้านบนนี้ว่า ไทยเล่นมา 2 วันติด วันนี้ก็เล่นไปอีก 5 เซตอีกแล้ว พรุ่งนี้เวียดนามได้เปรียบมาก คอมเมนต์ต่อไปได้บอกว่า แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเชียร์ไทยเป็นครั้งแรก ให้เอาชนะอินโดนีเซียให้ได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ขอบคุณไทยที่ชนะอินโดนีเซียแล้วก็เล่นไป 5 เซต ขอบคุณไทยที่กำจัดอินโดนีเซียเพื่อเวียดนาม เจอไทยนั้นง่ายกว่าเจออินโดนีเซียเยอะ ลาก่อนลีวาน คอมเมนต์ท่านนี้ไม่แปลกใจที่ไทยชนะนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อไป มันดีที่ไทยชนะ แต่ฉันไม่แปลกใจนะ คอมเมนต์นี้ตอบสั้นๆเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อไป เจอไทยนั้นง่ายกว่าอินโดนีเซียเยอะ คอมเมนต์ท่านนี้เปรียบเทียบเวลาการแข่งไทยกับเวียดนามนะครับ คอมเมนต์คนต่อมา ไทยแข่งขันมา 2 วันติด ส่วนเวียดนามวันนี้ไม่ได้เล่น พรุ่งนี้มันจะถึงเวลาของเวียดนามแล้ว คอมเมนต์นี้ชมการเล่นของไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมา อินโดนีเซียและไทยนั้นเล่นได้อย่างเร้าใจและดุดัน คอมเมนต์นี้สุดมั่นใจว่าจะเอาชนะไทยได้แน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมา เวียดนามชนะไทยได้แน่นอน คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลถัดไป เวียดนามจะกินหม้อไฟไทย หรือไทยนั้นจะกินเวียดนามแทน คอมเมนต์นี้มองถึงโอกาสที่เวียดนามจะเอาชนะไทยได้นะครับ คอมเมนต์ถัดไป เป็นเรื่องปกติที่เห็นไทยต่อสู้ บางทีพวกเขานั้นอาจจะดีกว่าเรา โอกาสของเวียดนามนั้นยังคงเป็น 45% หวังว่าพรุ่งนี้ในเวลาบ่าย 2 ผู้เล่นเวียดนามนั้นจะเล่นดี คอมเมนต์ของคนต่อมาได้บอกว่า ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ฉันสนับสนุนประเทศของฉัน มาเลยเวียดนามต้องชนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาได้บอกว่า ไทยชนะมันเป็นแค่ภาพลวงตา คอมเมนต์ของคนต่อไปได้บอกว่า ดีใจที่อินโดนีเซียแพ้ คอมเมนต์แฟนเวียดนามต่อมาเลย ขอบคุณที่ไทยเจออินโดนีเซีย แล้วเวียดนามก็เจอไทยจริงๆ คอมเมนต์ของคนต่อไปได้บอกว่า สู้ๆเวียดนามได้เปรียบเวลาพักมาก คอมเมนต์ท่านนี้สุดมั่นใจเลยนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมา นัดเจอไทยนั้นง่ายกว่าอินโดนีเซียเยอะ เวียดนามได้เปรียบมากอย่างชัดเจน เพราะเวลาได้พักนานกว่า และก็ออกแรงได้น้อยกว่า หวังว่าจะทำได้ซ้ำเหมือนซีเกมส์ในครั้งที่แล้ว คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามที่มีความมุ่งมั่นและมั่นใจ คอมเมนต์ของคนต่อมาได้กล่าวว่า ถ้าคุณมีวันหยุดก่อนหน้านี้และคุณไม่ชนะไทยนะ รีบออกไปเลย คอมเมนต์แฟนเวียดนามต่อมาเลยนะครับ พรุ่งนี้ 50-50 เจอไทยอย่างเดียว อย่างน้อยช่วงนี้ก็ชนะไทยได้บ้าง เลยมั่นใจมากขึ้น แต่กลัวว่าถ้าเกิดเจออินโดนีเซียจะหนักกว่านี้ เพราะช่วงนี้แพ้อินโดนีเซียเยอะ คอมเมนต์ของคนต่อมาได้บอกว่า ทีมไทยชุดนี้อายุน้อยจัง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ นี่คือโอกาสที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศ ความเห็นถัดไปเลยนะครับ มันง่ายกว่าที่พบอินโดนีเซีย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคนต่อไปได้บอกว่า เป็นไปได้ไหมที่เวียดนามจะสานต่อประวัติศาสตร์โดยการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์ แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามหลังจากที่ไทยชนะอินโดนีเซียไปได้ เรามากินหม้อไฟไทยแบบเผ็ดๆร้อนๆกัน เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ถ้าผมผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment แล้วสามารถพูดคุยกันได้ เป็นกำลังใจกันได้ให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน